ตั๊ก มยุราเปิดใจครั้งแรกหลังลูกสาวประกาศเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเคารพการตัดสินใจลูก ตั๊ก มยุราเปิดใจครั้งแรกหลังน้ำตาลณัชชาลูกสาวประกาศเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเคารพการตัดสินใจลูกเผยน้องไม่ใช่ดาราไม่ต้องโชว์ใครเรื่องส่วนตัวไม่ประหลาดใจเรื่องแต่งงานเพราะโตแล้วล่าสุด ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าว Daily News ก็ได้สอบถามไปยังตั๊ก มยุราโดยตั๊ก มยุราเผยว่าน้องน้ำตาลจัดงานแต่งงานเล็กๆภายในครอบครัวเมื่อปีกว่าๆแล้วเป็นช่วงโควิด สิบเก้า แฟนของน้องน้ำตาลเป็นชาวฮ่องกงน้องน้ำตาลไม่ใช่คนในวงการบันเทิงไม่ใช่ดาราเขาจึงไม่ต้องโชว์ใครเรื่องส่วนตัวเราก็เคารพการตัดสินใจของลูกจริงๆตนไม่ได้ประหลาดใจเรื่องเขาแต่งงานเพราะเขาโตแล้วดูแลตัวเองได้และเขาก็เป็นคนเลือกเองตั๊ก มยุราเผยว่าปัจจุบันน้องน้ำตาลแยกทางกับสามีแล้วเป็น single mom ดูแลลูกตอนนี้น้องน้ำตาลมาอยู่กับตนตนก็ซื้อบ้านให้อยู่ใกล้ๆกันเขาดูแลลูกเขาอย่างดีตอนนี้หลานอายุประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแล้วเลี้ยงง่ายน่ารักขอบคุณข้อมูลจาก Daily News